ที่ขอนแก่นฝนตกแล้วนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับหน้าร้านพี่อ้อยเลยนะครับ ยามนี้ บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ฝนตก
ปิดไฟ
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะฮะ อยู่กับบรรยากาศฝนเพิ่งตกเสร็จหมาดๆเลยนะครับ อืม อ่าพี่อ้อยมีออเดอร์เข้าแล้ว
โกโก้เย็น
อืม ฝนตก เมื่อคืนผมรู้สึกตัวน่าจะประมาณ ดึกๆหน่อยนะครับ ฝนตกแรงเลย
ตอนนี้พี่อ้อยบาดเสียวมันจะตกซ้ำอีกนะ
ถ้าตกอีกนิด ลูกค้านี่ คงจะแบบว่ามาซื้อพี่อ้อยยากขึ้นนะครับ เพราะว่าฝนตกด้วย
ลูกค้าซื้อยากพี่อ้อยเนี่ยเก็บร้านยากเลย
<laughs>
เพราะของเยอะมาก
ฝนตกๆแบบนี้คิดถึงตอน ตอนมาถ่ายพี่อ้อยใหม่ๆนะที่มันเป็นหน้าฝนช่วงนั้นนะ ลูกค้าก็มาซื้อ
ยังไม่มีหลังคา
พี่อ้อยก็ทำผมก็ถ่ายแบบทุลักทุเลเลย
หลังคายังรั่วอยู่
สนุกมากนะครับคลิปนั้น อ่ะเสร็จแล้วนะครับ อันนั้นเป็นน่าจะเป็นโกโก้ นะครับพี่อ้อยบอก พี่อ้อยมีออเดอร์ต่อไหม โอ้โห มีออเดอร์ต่อยาวๆเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะมาตอนเช้าเลยนะฮะ เช้าๆกับบรรยากาศแบบสดๆกันเลย กับร้านกาแฟสดเล็กๆนะครับ ที่รสชาติไม่เล็กเลยนะฮะร้าน Coffee Cha Cafe
รสชาติไม่เล็กนะจ๊ะ
อร่อยมากนะครับ แล้วก็ อร่อยทุกเมนูนะครับ
แล้วแม่ค้าก็ตัวไม่เล็กด้วยนะคะ
น่าทานทุกเมนูเลย <laughs> แม่ค้าอ้วนเหรอ
แม่ค้าอ้วน คำพูดที่หยาบคาย พี่อ้อยรับไม่ได้
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอวบไหม อวบหรืออ้วนเลย
ตัวกำลังดีนะ
<laughs> เรากำลังดี <laughs> อ่าเมนูนี้เป็นอะไรพี่อ้อย
ชาเขียวปั่น
ชาเขียวปั่นนะฮะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ ในภาพเราก็อาจจะไม่สว่างนะ เดี๋ยวผมจะปรับโทนสี สว่างละนะครับ อากาศหนาวเฉยเลยอ่ะ เมื่อวานร้อนๆนะครับ เมื่อวานนี้แดดเปรี้ยงเลย เปรี้ยงป้าง นี่ผงมัทฉะนะครับ
ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่นะคะ พี่ออยลืมอีกแล้วว่ามันเป็นอากาศเย็น
เนี่ยเวลาอากาศนั้นเย็นหนาวๆนะครับ เวลาปั่นนี่น้ำแข็งจะเกาะเหนียวเหนืดเลยนะ
ละลายช้า
พี่อ้อยก็จะ ปรับมันยากหน่อย ต้องเทียวเติมน้ำเติมนมจืดลงไปนะ ถ้าเกิดว่ามันเหนียวเหนืด มันเป็นเหนียวมากไปพี่อ้อยใส่นมจืดเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ ผสมน้ำจืด
ค่อยๆเหยาะๆลงไปนะครับ
ใส่ของเหลวอะไรก็ได้ ใส่ลงไปเลย
ใส่น้ำร้อนก็ได้นิดๆนึง
ใช่
โอ้โห สีน่าทานอีกแล้วนะครับ สำหรับชาเขียวปั่นนะครับดู สีจริงกับสีในกล้องนี่สีเดียวกันเลยนะครับ สีแบบนี้เลย ผมทำให้ ให้ให้ภาพออกมาแบบว่าจริงที่สุดนะครับ ก็จะสีแบบนี้เลยนะ
เอามาตั้ง
พี่อ้อยเหมือนลืมอะไร
นึกอยู่ว่าตัวเองใส่นมข้นไหมใส่ใส่ใส่จำได้แล้ว
ปั่นไป <laughs> ปั่นไปชะงักชะงักผมก็แบบว่า งงๆกับพี่อ้อยอยู่
กำลังคิดอยู่ว่าได้ลืมใส่นมข้นหรือเปล่าอะไร
<laughs> ตั้งแต่ปั่นรอบแรกแล้ว ลืมไหมล่ะ ย้อนดูคลิปไหม
ไม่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 จำได้ แต่ว่าต้องใช้เวลานึกนิดนึง
<laughs> เป็นแบบเงือกๆงักๆเลยนะครับ <laughs> นี่ครับแก้วสกรีนสีขาวนะครับ แก้วนี้ ยี่สิบสอง ออนนะครับ ทรงสูงนะครับ
บางทีก็ลืมนะทุกคน
นี่เห็นไหม ด้าน อันนี้ อันนี้ด้านหน้าแก้วนะครับ กลมๆ อันนี้จะเป็นด้านหลังแก้วนะครับ จะเป็นตัวหนังสือชื่อร้าน Coffee Cha Cafe นะ โอ้โห สวยมากพี่อ้อย สีชาเขียว
หิวเลยอ่ะ
น่าทานมาก แก้วคู่นี้เราก็จะเห็นเป็นประจำนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นช่วงเวลานี้ก็ เป็นลูกค้าประจำเนาะนะครับ
กำลังคิดอยู่ว่าตัวเองใส่นมข้นไหมใส่
เป็นแบบว่ายืนนึกปั่นแล้วก็หยุดหยุดผมก็งงตามนะครับ
จะใส่นะคะจำได้แล้วว่าใส่
อ่าคือว่าแพ็กเกจแล้วก็จะมาดูนี่ฮะอุปกรณ์เห็นไหมครับ ร้านเล็กๆนะครับ แต่อุปกรณ์แน่นร้านเลยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะร้านทำ
ด้านบนนะครับ นี่ครับ พี่อ้อยเช็คไลน์บ่อยๆนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะแจ้งไหมเผื่อลูกค้าสั่งทางไลน์นะครับ นี่ซอสนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็โถนู่นไกลๆนู่นนะครับ สุดๆขวามือก็จะ เป็นโถใส่กาก กาแฟสดแล้วก็กาก ชาเขียวชาเย็นนะครับ ด้านใน แล้วก็เครื่องทำกาแฟสดนะ เครื่องทำกาแฟสดตรงนั้นก็จะใช้เป็นน้ำร้อนไปด้วยนะครับ ร้อนมากนะครับ
คือเอาช้อนลงไปคนเนี่ยแล้ว คือตักน้ำ ในแก้วมาชิมนะคือ ปากพองเลยนะ
ลวกเลย สะดุ้งเลยนะครับ
สะดุ้งเลยจริงๆเมื่อวานพี่อ้อยก็เป็นพี่อ้อยทำกาแฟร้อนกิน
<laughs>
ก็เลยแบบจะชิมว่าเออมันหวานพอดีไหมอะไร
อืม
ตอนนี้นะคะ ชิมนิดนึงอย่างนี้เลย
<laughs>
มันร้อนมาก
นี่นะฮะ ด้านหน้าร้านนะครับ เหมือนเดิมครับ อ้าวพี่อ้อยลืมเอารถเหล็กออกมาหรือเปล่า ดูนม เห็นไหมครับ น้ำติดฟงโซดานะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นๆหน่อยก็จะไม่ค่อยเห็น เมนูน้ำโซดาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า
วันศุกร์เป็นวันหยุด
ต้องขายตามสภาพอากาศนะครับ
หยุด หยุดประมาณ
ถ้าเป็นอากาศแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเมนูกาแฟนะฮะ แล้วก็ชาเขียวชาเย็น
แค่ปีนี้
เดี๋ยวเรามา นี่เลยดูเมนูเนสกาแฟนะครับ
พี่อ้อยบันบันพายุมากเลยค่ะ ทำไป
ผมว่าไม่มีหรอก
ทำไประแวง
พายุอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามีถ่ายให้ เอฟ ซี เราดูได้
<laughs>
ถ้ามีพายุวันนี้
ลมแรงด้วยเนาะถ้ามี เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นฝนแบบว่าตกใส่ดอกมะม่วงไงก็จะตก
อ๋อ
ก็เลยไม่ไม่มีพายุแรงขนาดนั้นนะครับไม่ใช่พายุฤดูร้อนนะ แต่ก็ดีนะครับเย็นชุ่มฉ่ำดี
บรรยากาศน่าปิดร้านนอน
<laughs> ไม่ได้สิ เป็นราคามาซื้อของ
บรรยากาศน่าปิดร้านนอนมาก ขำๆนะคะ อันนี้เป็นเนสกาแฟเย็น สองแล้วก็ลาเต้หนึ่งนะ
เนี่ยกาแฟนี่ผมทานได้นะพี่อ้อย
ได้ได้
ทานได้ ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยถนัดเรื่องกินกาแฟนะครับแต่แต่แต่เนสกาแฟเนี่ยกินได้นะ ผมก็จะสั่งแบบว่าพี่อ้อยเอาแบบ เอาแบบไม่เข้มนะออกหวานๆนิดนึง <laughs> ผมไปกินลำบาก
ก็จะใส่ให้สักสองช้อนโต๊ะ
<laughs> หวานไป
แกล้งแต่ตากล้อง
นี่เนสกาแฟนะครับ สูตรนี้พี่อ้อยให้ไปแล้วนะครับอร่อยมากนะครับลองลองทำดูนะ มีคลิป อธิบายเรื่องการทำสูตรเนสกาแฟให้แล้วนะ แบบละเอียดละเอียดกันเลย
ชอบเข้มก็เพิ่มกาแฟนะคะ
แบบแยกน้ำนะแยกทั้งสองแก้วเลยไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ปรุงแบบแยกน้ำนะครับ ดูท้องฟ้าวันนี้ครับ ครึ้มมาเลย เมนูต่อไปนะครับ กาแฟสดแล้ว ลาเต้นะครับ โอ้
เหมือนพี่ก๊อฟพูดไม่มีสติเมื่อกี้
ตอนเช้าไงพี่อ้อย พูดแบบเบลอ
สมควรไปนอน สมควรไปนอน
ๆบรรยากาศหน้าแบบว่านอนตื่นสายมากนะครับ นอนห่มผ้านะ อากาศมันเย็น ฟังเสียงฝน โอ้หอมกลิ่นกาแฟ
วันนี้ลูกค้าไม่แยก
หอมยาวๆเลยครับ ตั้งแต่นู่นเลยเมนูในกาแฟ ยิ่งมาเจอแก้วลาเต้แก้วนี้ยิ่งหอมไปกันใหญ่เลยนะครับ
อร่อยค่ะ บอกเลย ลาเต้ก็คือลาเต้ ของพี่อ้อย
อุ้ยหอมหอม หอมทะลุแมสอีกแล้วนะครับ ขีมา พี่อ้อยชอบไหมขีมาอย่างนั้น
ชอบค่ะชอบ สวย ยิ่งถ้าเทโฟมนมร้อนลงไปอ่ะ
คือ
แบบจิบตอนเช้าอ่ะ
อืม
มันอร่อย
เนี่ยฮะ หอมนะครับแก้วนี้ เนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆนี่หอมนะครับเนี่ย กาแฟสดนี้ต้องเริ่มต้นดีจากเมล็ดกาแฟเนาะถึงจะกลั่นได้สวยนะครับ
ค่ะ
พอพอพอเมล็ดกาแฟดีคัดมาดีแล้ว กาแฟก็จะออกมาหอมอร่อยนะครับ ก็เหมือนแบบว่าเราไป กินร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปต้องอร่อยปรุงยังไงก็อร่อยนะฮะประมาณนั้นนะฮะ
มีคนมาถามพี่อ้อยว่าพี่อ้อยทำไม ทำไมหนูสั่งนมมันไม่มีครีมาอาจจะเป็นที่ เมล็ดกาแฟที่ ที่ใช้นะคะที่ลูก
อืม
ที่เราใช้ลองเปลี่ยนดู
หัวใจสำคัญก็คือเมล็ดกาแฟนะฮะสำหรับเมนูกาแฟสด
ใช่
ต้องดีต้องคัดสรรให้ดีนะครับ
มันมันมีหลายแบบเนาะบางทีมันก็มี มันก็อาจจะเป็นเพราะเรา บด หรืออาจจะเป็นเพราะเรากรองหรืออาจจะเป็นเพราะเมล็ดกาแฟ
อืม
พี่อ้อยไม่ได้อยู่หน้างานพี่อ้อยก็ สันนิษฐานไว้สามข้อ
เสร็จแล้วนะครับลาเต้นะฮะ
ต่อไปเรามาทำ
เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ
ทุกคนตอนนี้มันมืดมืดเข้ามืด
จัดหน้าร้านเสร็จนะฮะพี่อ้อยก็ต้อง ทยอยเก็บเข้านิดนึงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันมืดมากมืดมืดเข้ามืดเข้า
ใช่ใช่เมื่อแบบว่า
แล้วก็นิ่งด้วย
เรากะไม่ได้ด้วยว่าฝนจะตกไหมนะ เพราะว่าตอนนี้มืดมากนะครับ
ถ้ามืดแล้วนิ่งนี่คือ น่ากลัวนะคะเพราะว่าเคยเป็นมาหลายครั้งแล้ว ถ้ามืดมืดนิ่งๆถ้ายังมีลมหน่อยๆยังพอรู้ว่าฝนมันจะเบา
พี่อ้อยก็จะ เก็บร้านไปสักสักครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เวลาฝนตกจะได้แบบว่าเก็บที่เหลือทันนะครับ
ก็เหลือไว้เฉพาะที่จำเป็นที่เราจะโชว์
แต่ขายปกตินะครับแต่ เก็บที่โชว์ไว้ก่อน เนี่ยชีวิตแม่ค้า เก็บเข้าเก็บออกนะครับ ถ้าเจอสภาพอากาศแบบว่าเรากะไม่ถูก
แต่ก่อน
ว่าเขาจะตกหรือไม่ตก
แรกๆพี่อ้อยเปิดร้านพี่อ้อยไม่รู้ไงว่าฝนจะตกแรงพี่อ้อยก็ปล่อยเละเลยค่ะวันนั้นอะเละ
เอ่อ ตอนนี้เราไม่ประมาทเนาะ
วันนี้เราไม่ประมาท
นะฮะ แต่ก็จะเปิดรอลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ เอาเอาไว้ที่ที่ทำขายได้อะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อ้อยเก็บร้านสักครู่นะฮะ สักครึ่งหนึ่ง
เศร้านี่ละ
เอ้า แล้วเสาเลยติ
ถ้าเศร้านี่ละ ถ้าเป็นสิ หมอเปื่อยไปบุ อันนี้ Cappuccino เย็นนะคะ พี่อ้อยแปลงสภาพร้านเหลือแค่นี้แล้วนะ
เหลือแค่นี้พอฝนตกเด่น
ค่ะ ยานเป็นพายุแม่ๆก็ต้องเก็บบางส่วน
อ๋อเออแมน
ลงก่อน พอถ้ามาปุ๊บหนูเก็บบ่ทัน
ไอ้มันไปทางอื่นเหรอมั้งเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่มันไปทางอื่นแล้ว
อ่า
แปลกนะแม่มาอยู่กับนวลนี่มีตั้งแต่แบบ บ้านเลื่อนเลิกเมิด
อืม
อยู่ทางแม่บ่มีเด้หนู
หลังคาหลังคา
โอ้
รื้อจั่งซี้บ่ หอมๆนะคะ มีเจ้าประจำเลย Cappuccino เย็นสิ่งที่ขาดไม่ได้คือฟองนมนะคะ ต้องมีฟองนม มันเป็นเอกลักษณ์ของ Cappuccino เสร็จแล้วจ้า แก้วนี้สามสิบบาทจ้ะ ค่ะ
ชาเย็น ฝนวันนี้กวนพี่อ้อยอยู่นะ <laughs> ตกตกหยุดหยุดนะครับ ณตอนนี้
ชาเย็นไม่พออากาศก็เย็น
<laughs> นี่ร้านพี่อ้อยโล่งแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ขายได้ปกตินะครับ
ร้อน เมื่อกี้ร้อนกำลังขายได้แบบว่า
พี่อ้อยเอาอุปกรณ์ลงข้างล่างหมดแล้ว มีชาเย็นนะฮะกลิ่นหอมๆเลยนะครับ
หนาวมาก พร้อมนะคะ พร้อมรับมือ ฝนมานี่คือ
พอ
คุมอย่างเดียว
<laughs> ฝนมาต้องมีผ้าคลุมอย่างเดียวนะ
ปึ๊กเลย
ชาเย็นนะฮะ สีสวยๆเลยนะครับ อ๋อแก้วสีขาวเข้ากันดีมากเลยนะฮะ สวยงาม ชาเย็นบุกมุกนะฮะ
จานนี้สามสิบบาทนะคะ จุกจุก จุกมากแม่ เพิ่มความมันนิดนึง
เพิ่มบุกมุกเนาะ เพิ่มผมบุกห้าบาทนะครับ
ใจค่ะ ก็จะเป็นสามสิบบาท แล้วก็จะเป็นกาแฟสดนะคะ
อันนี้เป็นอะไรพี่อ้อย ชื่อเมนู
คาปูชิโน่ค่ะ
คาปูชิโน่
เราต้องไปกดมัน แต่ในตัวกดตัวนี้ของพี่อ้อยมันจริง
ต้องไปเพิ่มมาใหม่ เพราะตัวนั้นมันชื้นแล้วมันจะติดเนาะ
ค่ะ นานไม่เรียบ
อืมกลิ่นหอมๆเลยนะครับ Cappuccino หอมกลิ่นกาแฟสด
ชอบมากเลยนะคะ หอมมากค่ะ
แล้วใส่โฟมนมเข้าไปก็จะเป็นอันเสร็จนะสำหรับ Cappuccino เสร็จแล้ว เรา เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า
วัน วันนี้อาการตากล้องเหมือนง่วงๆนะคะเพราะว่าอากาศดี
<laughs> ง่วงจริงแต่เช้า
ต้องรีบ ต้องรีบชิ่งไปนอนแล้ว
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามร้าน It's GOLF นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะจ้า
นี่ครับ พี่อ้อยได้คุมร้านเลยนะครับ ฝนตกฝนตก
ออกแล้วนะคะทุกคน เรียบร้อย